โหไส้ไก่เยอะมาก อ๋อน่องไก่ตุ๋น
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่แถวราชพฤกษ์นะครับมีคนแนะนำว่าให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านหนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับแล้วก็มีเมนูเด็ดก็คือข้าวหมูทอดข้าวขยำหมูเดี๋ยวต้องมาท้าพิสูจน์กันนะครับนี่ครับร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นราชพฤกษ์ร้านเล็กๆธรรมดาธรรมดานี่แหละครับอยู่ปากซอยบางกลางสามสิบสี่นะครับเลยบ้านเอื้ออาทรราชพฤกษ์มาหน่อยนึงจอดรถริมถนนหน้าร้านได้ร้านนี้ถ้ามาตอนเที่ยงๆคนเต็มร้านเลยครับเพราะว่ามีลูกค้าประจำเยอะมากเมนูเด็ดแน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับชามละห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาทนะครับในก๋วยเตี๋ยวไก่ชามนึงเนี่ยจะประกอบด้วยน่องไก่ตีนไก่เลือดไก่และไก่ฉีกครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระที่เขาจะมีมะระให้ทุกชามนะครับและน้ำซุปของเขาเนี่ยจะเข้มข้นหอมหวานจากการต้มไก่และต้มสมุนไพรต่างๆเครื่องปรุงอย่างพวกกระเทียมเจียวเจียวเองนะครับพริกคั่วเองใหม่ๆวันต่อวันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือชามใหญ่เขาให้เยอะนะครับชามเดียวเนี่ยอิ่มเลยแล้วก็อร่อยด้วยอย่างวันนี้เราสั่งมาหลายอย่างมากนะครับมาดูก๋วยเตี๋ยวชามนี้กันก่อนนะครับห้าสิบบาททุกคนดูนะครับน่ากินมากเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีให้บนโต๊ะตรงนี้นะครับตามสไตล์ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างทางนะครับก็จะมีทั้งพริกป่นน้ำส้มน้ำปลาถั่วป่นอะไรพวกนี้นะครับช้อนตะเกียบหยิบตรงนี้ได้เลยนะฮะมีมะระซอยกับโหระพาผักสดบริการตัวเองน้ำซุปก็จะหวานเค็มอยู่แล้วนะครับถ้าใครชอบรสนี้ก็คือไม่ต้องปรุงเลยและสองชิ้นนี้คือทีเด็ดเลยครับมะระกับหัวไชเท้าตุ๋นมะระนุ่มอร่อยไม่มีความขมเลยแล้วก็ไก่ตุ๋นเปื่อยมากนะครับมาทั้งน่องมีตีนไก่เปื่อยๆเลือดไก่อร่อยมากแล้วก็ยังมีไก่ฉีกอีกนะครับเส้นบะหมี่ก็ดีนะโดยรวมแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยแทบไม่ต้องปรุงเลยด้วยซ้ำและผมก็ว่าต้องมีคนที่ชอบไก่ฉีกล้วนนะครับไม่อยากแทะน่องแทะขาไก่ก็สั่งแบบไก่ฉีกอย่างเดียวก็ได้อันนี้ชามละห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับก็จะได้ไก่ฉีกล้นชามแบบนี้เลยนี่คือทำให้ลูกค้าแบบจริงๆตรงปกนะครับและทุกชามที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นเลือดกับมะระนี่แหละครับเลือดเนี่ยเขาทำมาได้นุ่มเด้งมากถ้าใครชอบกินเลือดเป็ดนะครับเวลาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่ทำได้นุ่มแบบนั้นเลยนะครับมีน้ำแล้วก็ต้องมีแห้งนะครับนี่คือเส้นเล็กแห้งไก่ตุ๋นห้าสิบบาทครับเป็นไก่ตุ๋นอย่างเดียวไม่มีไก่ฉีกนะครับก็จะได้เป็นน่องกับตีนไก่มาเส้นเล็กเหนียวนุ่มคลุกซีอิ๊วกับน้ำมันกระเทียมเจียวมาจนหอมนะครับแต่ว่ารสชาติต้องมาปรุงกันเอาเองถ้าใครชอบถั่วก็มาตักเพิ่มเอานะครับมาดูเกาเหลากันบ้างครับนี่เป็นเกาเหลาไก่ตุ๋นรวมเกาเหลาก็แค่หกสิบบาทนะครับก็จะได้สารพัดไก่ไร้เส้นสั่งข้าวเปล่ามากินด้วยกันก็ได้นะครับหรือจะสั่งมาแชร์กันก็ได้นะครับสั่งเส้นเล็กกับเกาเหลาแบบนี้ก็ได้หกสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงเลยครับใครชอบแทะตีนก็จะมีตีนลอยน้ำด้วยครับสั่งเพิ่มสามสิบบาทและที่ดังๆอย่างหนึ่งของที่นี่เลยก็คือหมูทอดครับเป็นส่วนคอหมูเอามาหมักเคลือบแป้งบางๆแล้วก็ทอดกันหน้าร้านเลยหมูทอดจะขายดีมากเอาไปทำได้ทั้งบะหมี่หมูทอดแบบนี้นะครับราคาหกสิบบาทน่ากินมากต้องสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะครับจะได้คงความกรอบหมูทอดอร่อยมากครับมันมีรสชาติที่เขาหมักมาอร่อยอยู่แล้วแป้งกรอบนอกนุ่มฉ่ำข้างในโรยกระเทียมเจียวแบบนี้คือดีงามสุดๆครับและอีกเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับหลังๆนี่ขายดีพอๆกับก๋วยเตี๋ยวเลยก็คือข้าวขยำครับเป็นข้าวร้อนๆคลุกด้วยเครื่องต่างๆทั้งไข่เค็มกุนเชียง มีพริกกระเทียมหอมแดงแตงกวามะม่วงซอย แล้วก็หมูทอดนะครับที่ขาดไม่ได้ มีไข่ต้มด้วยชามนี้ หกสิบ บาทครับ เวลากินก็คลุกๆทุกอย่างรวมกันกับน้ำปลาที่เขาให้มา ไม่น่าเชื่ออร่อยมากครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ทุกอย่างมารวมกันแล้วมันคือความอร่อยที่มีหลากหลายรสชาติครับ เราสั่งมาแบบให้เขาคลุกเลยก็ได้นะ แล้วถ้าใครอยากกินข้าวแล้วคิดอะไรไม่ออกนี่สั่งนี่เลยครับ ข้าวหมูทอดกับน้ำจิ้มแจ่วราคา ห้าสิบ บาท ง่ายๆ สิ้นคิดเลยนะครับ เหมือนเราสั่งผัดกะเพราแต่มันอร่อยมาก หมูทอดรสชาติเข้มข้นกับน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นรสชาติแบบคลาสสิกมากครับ อันนี้ back to basic สุดๆครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นราชพฤกษ์ครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สี่โมงเย็นครับ ใครอยู่แถวราชพฤกษ์หรือใกล้เคียงครับ อยากหาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยๆ ที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับ วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ